ผักในตระกูลกะหล่ำบรอกโคลีถือว่ามีสารต้านมะเร็งอยู่ในอันดับต้นๆเลยครับ วันนี้จะมาทำน้ำบร็อคโคลีสกัดเย็นดื่มครับ สวัสดีครับ จาก juicerclub.co.th มีการศึกษามากมายนะครับว่าผักในตระกูลกะหล่ำหรือที่เราเรียกว่าครูซิฟลัสมีสารที่ช่วยยับยั้งปกป้องและต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ดี ผักในตระกูลกะหล่ำมีอยู่มากมายหลายชนิดนะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน นั่นคือบรอกโคลีกะหล่ำดาวและกะหล่ำปีสีเขียว เพราะว่ากะหล่ำทั้ง 3 ชนิดเนี่ยมีพฤกษเคมีที่เราเรียกว่ากลูโคซิโนเลตมากกว่ากะหล่ำปีชนิดอื่นๆกะหล่ำปีจะไม่มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งเลย ถ้าขาดเอนไซม์ที่อยู่ในกะหล่ำที่เรียกว่าไมโลซิเนส ไมโลซิเนสเนี่ยเขาจะไปย่อยกลูโคซิโนเลตให้เกิดสารอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่ในเฉพาะกะหล่ำเท่านั้นเอง นั่นคือสารซัลเฟอราเฟน ซึ่งเป็นตัวต่อต้านทำลายเซลล์มะเร็ง คนส่วนใหญ่เวลารับประทานกะหล่ำแล้วก็นำไปผัดไปนึ่งไปต้ม อันนั้นเป็นการทำลายเอนไซม์ไมโลซิเนสให้ลดน้อยถอยลง เมื่อ เอนไซม์ไมโลซิเนสถูกทำลายไป ก็จะสร้างสารซัลเฟอราเฟนซึ่งเป็นพระเอกของเราได้น้อยลงไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่หลายคนกังวลว่าในกะหล่ำมีสารที่เรียกว่ากอยโกเจน ซึ่งเป็นอันตรายกับร่างกายของเราไม่ดีกับไอโอดีนไม่ใช่หรือ ในการที่เรารับประทานกะหล่ำให้มีพิษถึงขนาดนั้นเนี่ยเราต้องรับประทานกะหล่ำวันละกิโลกิโล อันนั้นต้องดิบๆด้วยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วน้อยคนนักที่จะทำอย่างนั้นได้ แต่ถ้าทำได้ก็แนะนำว่าไม่ควรทำนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนทำน้ำกะหล่ำสกัดเย็นโดยไม่ผ่านความร้อนครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับว่าบรอกโคลีผสมอะไรถึงจะได้น้ำบร็อคโคลีสกัดเย็นแสนอร่อยมาดื่มเพื่อต้านมะเร็ง ป้องกันมะเร็ง และต่อสู้กับมะเร็งครับ ผมใช้บร็อคโคลีหัวขนาดกลางๆนะครับ หัวนี้น้ำหนักประมาณ 205 กรัม 205 กรัมเนี่ยก็ประมาณ 2 เสิร์ฟในการที่เราจะทานผักในตระกูลกะหล่ำเพื่อป้องกันมะเร็ง อาทิตย์หนึ่งทานประมาณสัก 3 เสิร์ฟก็พอนะครับ แต่ถ้าต้องการทานสู้กับมะเร็งเลย ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณสัก 5 เสิร์ฟนะครับนำบรอกโคลีมาหั่นออกเป็นช่อๆนะครับ ก้านของบรอกโคลีเราก็ไม่ทิ้งนะครับ ก็หั่นออกมาเป็น ชิ้นเล็กๆครับ เพื่อนำไปเข้าเครื่องสกัดเย็น ได้อย่างง่ายดายครับ การรับประทานสดต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ล้างน้ำเปล่า 3 รอบแช่ด้วยเบกกิ้งโซดา 20 นาที แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกสัก 1 รอบครับ เราก็จะได้บรอกโคลีที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนผสมก็มีอยู่ 3 อย่างเท่านี้เองนะครับ อย่างแรกก็คือบรอกโคลีครับ น้ำหนักประมาณ 200 กรัม แอปเปิลเขียว เราต้องไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมใช้เบอร์ 113 เนี่ยจำนวน 2 ลูก ส่วนสับปะรด 4 ชิ้นฮะ 4 ชิ้นน้ำหนักประมาณ 110 กรัมครับ จากนั้นเราก็นำทั้ง 3 อย่างเนี่ยไปเข้าเครื่องสกัดเย็นได้เลยครับ ผมก็จะเริ่มจากสับปะรดก่อนนะครับ เริ่มจากอะไรที่เนื้อนิ่มๆน้ำเยอะๆก่อน แล้วก็ตามด้วยแอปเปิลเขียวได้เลยครับ เราก็ตามด้วยบรอกโคลีครับ เราก็สกัดสลับกันไปมาอย่างเงี้ยครับ กากที่ได้ออกมาก็ แห้งอยู่ในเกณฑ์พอใช้เลยนะครับ การที่มีเครื่องแยกกากก็สะดวกเหมือนกันนะครับ ใครไม่มีเครื่องแยกกากใช้ปั่นแล้วไปกรองเอาก็ได้ครับ ผักในตระกูลกระหล่ำเมื่อถูกบดเคี้ยวเอนไซม์ไมโรซิเนสก็จะออกมานะครับ พอเอนไซม์ไมโรซิเนสออกมาก็จะไปย่อยกับสารกลูโคซิโนเลตแล้วก็จะได้สารพระเอกของเรานั่นคือซัลโฟราเฟนนั่นเองครับ บรอกโคลี1หัว 200 กรัม แอปเปิลเบอร์ 113 2 ลูก แล้วก็ สับปะรดประมาณ 100 กรัมเศษๆได้น้ำประมาณเท่าไหร่ครับ 436 ซีซี ผมใส่สับปะรดลงไปเนี่ยเผื่อใครทานผักดิบๆแล้วทำให้ท้องอืดเนี่ยสับปะรดเนี่ยจะช่วยย่อยได้นะครับ ส่วนแอปเปิลก็ใส่ไปเพื่อให้รสชาติเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวลองชิมดูสักนิดครับ ก็รสชาติถือว่าอร่อยเลยนะครับ ได้กลิ่นเหม็นเขียวของบร็อคโคลี่นิดๆแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับใครที่จะทานเพื่อป้องกันก็อาทิตย์หนึ่งสัก ครั้งหนึ่งถึง2ครั้ง ใครที่จะรับประทานเพื่อต่อสู้กับมะเร็งก็อาทิตย์หนึ่ง 3-4 ครั้งแล้วเราก็สลับไปรับประทานผักอย่างอื่นบ้างนะครับอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ